สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็อยู่กันที่สนามยิงปืนภูมิไพลินกันอีกแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสนาม ของภูมิไพลิน IPSC Shotgun Club นะครับโอเค
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับพี่เอก
วันนี้นะครับเราก็จะมา ตอบคำถามด้วยการทดลองนะครับ ว่าทำไมเวลาเรายิงปืนถึงต้องใส่แว่น
อืม
นี่ครับผมก็ใส่แว่นนักกีฬาแม็กก็ใส่แว่นทำไมแว่นมีความจำเป็นยังไงกับการยิงปืนนะฮะ ก็คือเวลาเรายิงปืนครับไม่ว่าเราจะยิงใส่ plate หรือว่าใส่เป้ากระดาษนะครับ
ครับ
มันก็มีโอกาสที่ ลูกกระสุนนะครับ มันจะแฉลบกลับมาที่ผู้ยิงหรือว่าคนที่อยู่รอบข้างนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องทำการป้องกันก็คือดวงตาเพราะว่าดวงตาเป็นส่วนที่สำคัญนะฮะ
ครับ
งั้นวันนี้ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะมาทำการทดลองยิงลูกซองนะครับ ใส่เพลทเหล็กนะครับ ที่ระยะประมาณ 7 เมตร แล้วก็เราจะมาดูกันว่า สะเก็ด ที่แฉลบออกจากเพลทเหล็กไปที่กระดาษนี้จะเป็นยังไงนะครับ เป็นขั้นตอนแรก แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แว่นตานิรภัยที่เราใส่ตอนยิงปืนเนี่ยมันจะช่วยได้ยังไง
ครับ
นะครับ โอเคนักกีฬา load and make ready
Load and make ready.
Stand by. Beep. Unload and show clear. If clear, hammer down.
Clear.
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่เป้า ที่เพลทเหล็กกับแผ่นกระดาษที่ยิงไปเมื่อกี้ อันนี้นะครับ จะเห็นว่ารอยที่บนกระดาษตรงนู้นนะครับ เป็นการแฉลบ ของ เม็ดตะกั่วนะครับเราไม่นักกีฬาไม่ได้ยิงใส่กระดาษโดยตรงนะ แต่แล้วเรายิงใส่เพลทเหล็ก นะครับ ซึ่งอันนั้นคือการแฉลบของตะกั่วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า แว่นตานิรภัยที่เราใส่ตอนยิงปืนเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้บ้างนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแว่นตานิรภัย
ครับ
แต่อันนี้เป็นแบบ ธรรมดาซื้อจากโฮมโปรนี่แหละครับ แต่ว่า บนเลนส์จะเขียนว่าเป็น Z87.1 บวกนะครับ ก็คือมาตรฐานในการป้องกันสะเก็ดและพวกนี้
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแว่นอันนี้ จะกันสะเก็ด จากกระสุนลูกซองที่แฉลบออกมาได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไป set up ก่อน โอเค อันนี้เราก็เอาแว่นมา วางไว้ในตรงอย่างนี้นะครับ เพื่อรับสะเก็ดจาก plate ตรงๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง Are you ready? Stand by. Beep.
ดูใกล้ๆนะครับดูใกล้ๆนี่ อันนี้ก็เป็นแว่น ที่เรายิงเมื่อสักครู่นี้นะครับสังเกตว่าจะมี รอย สะเก็ดนะครับกระทบกับเลนส์แต่ว่าเลนส์เนี่ย ไม่ทะลุนะครับ ข้างหลังนี้ยังเรียบอยู่ไม่ทะลุ กันสะเก็ดได้ โอเค ทีนี้งั้นเดี๋ยวเรามาดู อีกอันหนึ่ง เป็นแว่นเหมือนกันแต่เป็นแว่นแบบธรรมดาที่ไม่มีมาตรฐานสำหรับการกันสะเก็ด
ครับ
ดูว่าถ้าเกิดโดนสะเก็ดแล้วจะเป็นยังไง
อืม
โอเคไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้เอาแว่นกันแดดแต่เป็นแว่นแบบธรรมดา ซื้อมาละ100 <laughs> เอาไปวางตรงโน้นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า เมื่อเจอสะเก็ด ตะกั่วจากลูกซอง
ครับ
จะเป็นยังไงบ้างโอเคนักกีฬาเต็มตัวเลยครับ Sir, are you ready?
Ready.
Stand by. Beep. Unload and show clear. Clear hammer down. โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า แว่นกันแดดอันร้อยของเรานี่ เป็นไงบ้าง อ๋อ เรียบร้อยนะครับสภาพ หักครึ่งไปแล้วนะครับ เลนส์ก็หักเหมือนกัน นะครับ เรียบร้อย ลองคิดสภาพดูว่าถ้าเลนส์ แบบนี้มาอยู่ด้าน ที่ตาเราแล้วก็แตกใส่ตาเราก็คงไม่ดี นะครับ
ไม่อยากจะนึกเลย
โอเคทีนี้ แถมท้ายให้ดีกว่า ถ้าเรายิง ตรงๆใส่แว่น ที่มีมาตรฐาน จะเป็นยังไง ได้ลองนะ ลองกันเลยครับ อันนี้เป็นสภาพก่อนที่เราจะ ยิงลูกซองใส่แบบตรงๆนะครับสังเกตว่าไม่มีรูนะครับ เดี๋ยวนักกีฬาจะยิงใส่เต็มตรงๆเลยเต็มแว่นนะครับ ดูว่าเป็นยังไงกันไปเอาไว้วางกัน นักกีฬายืนข้างหน้าเลยครับผมโอเค แว่นเราอยู่ตรงนี้นะครับแว่นเราอยู่ตรงนี้ โอเคนักกีฬา Are you ready? Stand by. เดี๋ยวเราไป ดูผลงานกันว่าแว่นเราเป็นยังไงบ้าง นี่เหยียบแล้ว
เอ้าขอโทษครับ อือหือ
กรอบไม่อยู่แล้วนะครับกรอบหายไปแล้วแต่เลนเป็นยังไงบ้างครับเลน
เลนก็เป็น แต่ไม่ทะลุนะครับ
คือ บิดเบี้ยว
บิดผิดรูปนิดหน่อย
แต่ไม่ทะลุ
ไม่ทะลุเป็นนูนขึ้นมาเฉยๆใช่
ด้านหลังใช่ไหม ด้านหลังไม่ทะลุเนาะ
ไม่ทะลุ
อันนี้เป็นรูที่
เป็นรูที่ยึดเฟรม
ยึดกับกรอบนะไม่ใช่รูจากกระสุน
ใช่
อ๋อแสดงว่า แว่นธรรมดา
กันกระสุนได้นั้น
อย่างนี้ก็กันได้พอสมควรได้ระดับหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหมดีกันสะเก็ดได้แล้วก็กันแบบตรงๆก็ยังได้ด้วยอันนี้แค่เป็นแว่นแบบซื้อในโฮมโปรธรรมดาธรรมดาเลยนะครับเนี่ย
ครับ ครับ
โอเค ไป นี่นะครับก็เป็นการทดลอง นะเป็นความรู้นะครับว่า ทำไมเวลาเรายิงปืนถึงต้องใส่แว่นนะครับไม่ใช่แว่นอะไรก็ได้นะครับทางที่ดีคือควรจะใส่แว่นนิรภัย
ครับ
ที่มีมาตรฐานอย่างน้อยต้องเป็น Z87
ขึ้นไป
นะครับที่กันพวกสะเก็ด
ครับ
แบบนี้ได้ครับแว่นกันแดดอะไรพวกนี้ที่ตามแฟชั่นอาจจะกันไม่ได้
ไม่ได้
อาจจะกันได้นิดหน่อยถ้าความเร็วไม่มาก
ครับ
แต่เพื่อความปลอดภัยใช้แว่นนิรภัยนี่จะดีที่สุด
ครับ
โอเคถ้างั้นวันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป
ครับ
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ